คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าเวลาที่คุณเดินเข้าไปในสถานที่เก่าแก่มากๆ บางครั้งคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าคุณกำลังยืนอยู่ท่ามกลางป่าทึบในกัมพูชา แสงจันทร์สาดส่องลงมากระทบกับหินทรายสีเทาตะกุ่ม ที่นั่นเหนือหัวของคุณขึ้นไป มีใบหน้าขนาดมหึมานับร้อยใบหน้ากำลังก้มลงมองคุณอยู่ ใบหน้าที่เหมือนกันทุกระเบียดนิ้ว ใบหน้าที่เปื้อนรอยยิ้ม แต่เป็นรอยยิ้มที่ดูไม่ออกว่ากำลังเมตตาหรือกำลังเย้ยหยัน นั่นคือปราสาทบายน และเจ้าของใบหน้านั้นคือ ชายผู้ที่นำพาอาณาจักรเขมรไปสู่จุดสูงสุด และในขณะเดียวกันก็เป็นชายผู้ที่ถูกประวัติศาสตร์พยายามจะลบตัวตนของเขาให้หายสาบสูญไปตลอดกาล วันนี้ผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไป ไม่ใช่แค่ไปดูความรุ่งโรจน์ แต่เราจะไปขุดคุ้ยอาชญากรรมทางประวัติศาสตร์ที่กินเวลายาวนานกว่า แปดร้อย ปี เรื่องราวของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้สร้างโรงพยาบาลนับร้อยแห่ง แต่กลับต้องจบลงด้วยปริศนาที่มืดดำ การทำลายล้างรูปเคารพ และคำสาปที่ไม่ได้เกิดจากเวทมนต์ แต่เกิดจากความเกลียดชังของมนุษย์ด้วยกันเอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ปริศนาคำสาปพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด
เราจะไม่เริ่มที่จุดสูงสุดครับ เราจะเริ่มที่จุดจบของความหวัง ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นครวัดที่เคยยิ่งใหญ่กำลังลุกเป็นไฟ กองทัพจำปาจากเวียดนามตอนใต้บุกมาทางเรือ ล่องขึ้นมาตามแม่น้ำโขงเข้าสู่ทะเลสาบ และทำการปล้นสะดมเมืองพระนครแบบไม่ทันตั้งตัว พระสัตว์เขมรในตอนนั้นถูกสังหาร ประชาชนถูกฆ่า ทรัพย์สมบัติถูกกวาดต้อน อาณาจักรที่เชื่อกันว่าเป็นศูนย์กลางของจักรวาลกำลังพังทลายลงต่อหน้าต่อตา แต่ท่ามกลางเถ้าถ่านนั้นมีชายคนหนึ่งมองดูเหตุการณ์อยู่ ชายวัยกลางคนอายุราว ห้าสิบ ปี ในยุคนั้นถือว่าแก่มากแล้วนะครับ เขาเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ถูกลืม ถูกเนรเทศ หรืออาจจะเลือกที่จะเนรเทศตัวเองไปอยู่ชายขอบ ชายคนนี้เฝ้ารอเวลามาทั้งชีวิต ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อรอจังหวะที่จะทวงคืน ชื่อของเขาคือชัยวรมัน ทำไมผมถึงบอกว่าน่าสงสัย เพราะช่วงเวลาก่อนหน้านี้ในชีวิตของท่าน ช่างมืดมนและคลุมเครือ บันทึกประวัติศาสตร์แทบไม่พูดถึงท่านในช่วงวัยหนุ่มเลย ท่านหายไปไหน ไปเรียนรู้วิชาอะไรมา หรือท่านกำลังซุ่มสร้างกองกำลังลับๆอยู่ในป่า สิ่งเรารู้แน่ชัดคือ ทันทีที่เมืองพระนครแตก ชัยวรมันปรากฏตัวขึ้นราวกับปาฏิหาริย์ ท่านรวบรวมไพร่พลขับไล่พวกจำปาออกไป และทำสงครามยุทธนาวีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์เอเชียอาคเนย์บนทะเลสาบเขมร เลือดนองจนน้ำกลายเป็นสีแดงฉาน ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ ทรงพระนามว่าพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด แต่คุณผู้ฟังครับ จุดที่น่าขนลุกมันเริ่มตรงนี้ ปกติกษัตริย์องค์ใหม่มักจะสร้างปราสาทเพื่อถวายเทพเจ้าฮินดูตามธรรมเนียมเดิม แต่ชัยวรมันที่ เจ็ด ไม่ทำอย่างนั้น ท่านเปลี่ยนศาสนาของอาณาจักรแบบพลิกฝ่ามือจากฮินดูเป็นพุทธมหายาน ท่านไม่ได้สร้างแค่ปราสาท แต่ท่านสร้างเมืองใหม่ นครธม และใจกลางเมืองนั้น ท่านสร้างสิ่งก่อสร้างที่แปลกประหลาดที่สุดเท่าที่โลกเคยเห็นมา ปราสาทที่มีแต่หน้าคน ปราสาทบายัน คำถามคือ ทำไมท่านต้องรีบสร้าง ทำไมท่านต้องสร้างเยอะขนาดนั้น ท่านสร้างปราสาทตาพรหม ปราสาทพระขลัน นาคพันธ์ และอโรคยาสัน หรือโรงพยาบาล อีก หนึ่งร้อยสอง แห่งทั่วอาณาจักร ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่ทศวรรษ นักประวัติศาสตร์ตั้งข้อสังเกตว่านี่ไม่ใช่การสร้างเพื่อเฉลิมฉลอง แต่มันดูเหมือนการสร้างด้วยความหวาดกลัว กลัวอะไร กลัวบาปกรรม หรือกลัวว่าเวลาของท่านจะหมดลง หรือท่านกำลังพยายามแก้คำสาปอะไรบางอย่างที่ติดตัวท่านมา
ตัดภาพมาที่ช่วงกลางรัชสมัยครับ อาณาจักรขอมภายใต้การนำของพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด ยิ่งใหญ่เกรียงไกรที่สุด อาณาเขตแผ่ขยายไปไกลถึงพม่า ลาว และไทย แต่ภายใต้ความยิ่งใหญ่นั้น มีข่าวลือ ข่าวลือที่ค่อยๆ แพร่สะพัดไปในหมู่ประชาชน มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับเสด็จขี้เรื้อน หรือพระเจ้าขี้เรื้อน ตำนานเล่าว่า กษัตริย์องค์หนึ่งต่อสู้กับงูยักษ์ และถูกงูพ่นพิษใส่จนกลายเป็นโรคเรื้อน กินเนื้อตัวเองไปเรื่อยๆ นักวิชาการหลายคนตั้งข้อสันนิษฐานที่น่าตกใจครับ หรือว่าพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด จะป่วยเป็นโรคเรื้อนจริงๆ ลองคิดตามผมนะครับ ทำไมท่านถึงหมกมุ่นกับการสร้างอโรคยาศาลถึง หนึ่งร้อยสอง แห่ง จารึกประจำโรงพยาบาลเขียนไว้ด้วยประโยคที่กินใจมากว่า ความทุกข์ของราษฎรคือความทุกข์ของพระองค์ ความเจ็บปวดทางกายของประชาชน กัดกินใจพระองค์ยิ่งกว่าความเจ็บปวดของพระองค์เอง ประโยคนี้ฟังดูเมตตาธรรมมากครับ แต่ถ้ามองในมุมกลับกัน หรือว่าท่านกำลังพยายามสร้างกุศลอย่างบ้าคลั่ง เพื่อรักษาโรคร้ายที่กัดกินร่างกายท่านอยู่ และนี่อาจจะเป็นคำตอบของรูปปั้นใบหน้ายิ้มที่ปราสาทบายน รอยยิ้มนั้นคือรอยยิ้มของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ผู้เมตตา หรือจริงๆแล้ว มันคือใบหน้าของพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด ในวัยหนุ่ม ใบหน้าที่สมบูรณ์แบบก่อนที่ถูกโรคร้ายกัดกิน ท่านสร้างมันไว้ทั่วเมือง เพื่อให้ประชาชนจดจำใบหน้าที่งดงามนั้น แทนที่จะจดจำใบหน้าจริงที่ซ่อนอยู่หลังฉากกั้นไว้ แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรครับ สิ่งที่น่ากลัวกว่าโรคภัยไข้เจ็บกำลังรอท่านอยู่ ไม่ใช่ในตอนที่ท่านมีชีวิต แต่เป็นหลังจากที่ท่านตาย
ไทม์ไลน์ตัดมาที่ช่วงหลังการสวรรคตของพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด ประมาณปีคศ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันสอง ร้อยยี่สิบ ปกติแล้วกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ หลุมศพต้องยิ่งใหญ่สมเกียรติจริงไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่า เราไม่เคยพบโกศทองคำหรือที่เก็บพระศพของท่านเลย และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือ โศกนาฏกรรมทางศิลปะครับ เมื่อสิ้นรัชกาลกลุ่มอำนาจเก่าที่นับถือศาสนาฮินดูไสยวนิกาย กลับมามีอำนาจอีกครั้ง ภายใต้การนำของกษัตริย์องค์ต่อๆมา โดยเฉพาะในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ แปด ความโกรธแค้นที่มีต่อพุทธศาสนา และอาจจะรวมถึงความอิจฉาริษยา ในบารมีของพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ดปะทุขึ้น ปฏิบัติการแวนดาลิซึมหรือการทำลายล้างครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เอเชียจึงเริ่มขึ้น ลองจินตนาการภาพช่างแกะสลักนับร้อยคน ปีนป่ายขึ้นไปบนปราสาทที่ชัยวรมันที่ เจ็ด สร้าง ไม่ใช่เพื่อซ่อมแซมนะครับ แต่เพื่ออะไรรู้ไหมฮะ เพื่อลบครับ พวกเขาใช้สิ่ว กระเทาะรูปพระพุทธรูปปางสมาธิที่สลักอยู่ตามหน้าบัน ทับหลัง และเสาออกทั้งหมดครับ ตะเทาะออกจนกลายเป็นรูโหว่ๆหรือบางทีก็แก้ให้เป็นรูปศิวลึง หรือรูปฤาษีแทน คุณผู้ฟังครับ ถ้าคุณไปเที่ยวปราสาทบายน หรือปราสาทตาพรหมในวันนี้ ลองสังเกตดูดีๆ ตามซอกมุม คุณจะเห็นร่องรอยของการขูดขีด การกระเทาะพระพุทธรูปองค์เล็กๆ ออกไป นี่ไม่ใช่ฝีมือของกาลเวลานะครับ แต่เป็นฝีมือของมนุษย์ที่มีความเกลียดชัง นี่คือคำสาปที่แท้จริง คำสาปที่ไม่ได้เกิดจากเวทมนต์ แต่คือการพยายามที่จะทำให้พระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด ไม่มีตัวตนในหน้าประวัติศาสตร์ พวกเขาต้องการให้คนรุ่นหลัง ลืมว่าท่านเคยยิ่งใหญ่แค่ไหน พวกเขาต้องการเปลี่ยนนครธมให้กลับมาเป็นฮินดู และลบภาพจำของกษัตริย์พุทธองค์นี้ออกไปให้หมดสิ้น แต่ แต่นะครับ มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาทำลายไม่ได้ หรืออาจจะไม่กล้าทำลาย นั่นคือใบหน้ายักษ์บนยอดปราสาทบายน ทำไมครับ ทำไมพวกเขาถึงกระเทาะพระพุทธรูปองค์เล็กๆ ทิ้งเป็นพันๆองค์ แต่กลับปล่อยให้ใบหน้าเหล่านั้นยังคงยิ้มอยู่ ทฤษฎีที่น่าสนใจที่สุดบอกว่า เพราะพวกเขากลัว ใบหน้านั้นมีอำนาจบางอย่างที่สะกดข่มขวัญ แม้แต่ศัตรูที่เกลียดชังท่านที่สุด ก็ยังไม่กล้าพอที่จะปีนขึ้นไปทุบใบหน้าของเทพเจ้าที่ยังมีชีวิตอยู่องค์นั้น หรือ หรือพวกเขาอาจจะถูกหลอกครับ เพราะใบหน้านั้นดูลึกลับจนสามารถตีความได้ว่าเป็นพระพักตร์ของพระพรหมหรือพระศิวะก็ได้ นี้อาจจะเป็นแผนการอันแยบยลของชัยวรมันที่ เจ็ด ที่ออกแบบใบหน้าให้แอมบิกัสหรือกำกวม เพื่อป้องกันการถูกทำลายในอนาคต ถ้าท่านคิดเผื่อไว้ถึงขนาดนี้ ท่านคือนักวางแผนที่น่ากลัวที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียว
เวลาล่วงเลยผ่านไปหลายร้อยปี ป่าดงดิบได้กลืนกินนครธมและปราสาททั้งหลายเข้าไป ต้นไม้ขนาดยักษ์ รากไม้ไซช้อนชัยโอบรัดปราสาทหิน เหมือนงูยักษ์ที่กำลังรัดเหยื่อ อาณาจักรเขมรล่มสลาย ผู้คนย้ายถิ่นฐานทิ้งให้นครวัดนครธมกลายเป็นเพียงตำนานที่ชาวบ้านเล่าขานว่า สร้างโดยเทวดา จนกระทั่งนักสำรวจชาวฝรั่งเศสอย่าง อองรีมูโอและคนอื่นๆ ได้แหวกป่าเข้ามาพบ วินาทีแรกที่พวกเขาเห็นใบหน้ายิ้มที่ปราสาทบายอนโผล่พ้นยอดไม้ พวกเขาขนลุกซู่ มันคือความงดงามที่น่าสะพรึงกลัว แต่ปริศนาก็ยังคงอยู่ ใครสร้าง สร้างเพื่ออะไร และทำไมรูปเคารพถึงถูกทำลาย การไขปริศนาต้องใช้เวลาเป็นร้อยปี ผ่านการอ่านจารึก การเทียบเคียงศักราช จนในที่สุด ความจริงก็เปิดเผยออกมา การพยายามลบของคนรุ่นหลัง กลับล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง เพราะยิ่งพวกเขาพยายามทำลายร่องรอยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดมากเท่าไหร่ ร่องรอยของการถูกทำลายนั้น กลับกลายเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดถึงความยิ่งใหญ่ของท่าน ถ้าท่านไม่สำคัญจริง ทำไมต้องพยายามลบเลือนท่านขนาดนี้ รอยสิวที่กระเทาะหินทุกรอย คือพยานแห่งความขัดแย้ง และความอิจฉาริษยา และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุด คือรูปสลักหินทรายชิ้นหนึ่งที่ถูกค้นพบ รูปปั้นบุรุษร่างท้วม นั่งขัดสมาธิ เกล้าผมมวล ใบหน้าอิ่มเอิบ หลับตาพริ้มด้วยความสงบ ไม่มีเครื่องทรงกษัตริย์ ไม่มีเพชรนิลจินดา มีแต่ความสงบเย็น นักโบราณคดีเชื่อว่า นี่คือ พระรูปเหมือนจริงของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ไม่ใช่ในฐานะสมมุติเทพผู้เกรียงไกร แต่ในฐานะมนุษย์ผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร กลับมาที่ปัจจุบันครับ ถ้าคุณไปยืนอยู่หน้าปราสาทบายนวันนี้ แล้วมองขึ้นไปที่ใบหน้านั้น คุณจะเห็นรอยยิ้มที่ผ่านกาลเวลา ผ่านสงคราม ผ่านความเกลียดชัง และผ่านการถูกพยายามลบเลือนมานานกว่า แปดร้อย ปี คำสาปของพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด ไม่ใช่เรื่องภูตผีปีศาจ แต่มันคือคำถามที่ท่านทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังอย่างพวกเรา คนรุ่นหลังที่พยายามทำลายท่าน ชื่อของพวกเขาแทบไม่มีใครจำได้ แต่พระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด ผู้ถูกกระทำ ผู้ถูกลบหน้าประวัติศาสตร์ วันนี้โลกทั้งโลกกลับจดจำท่าน จดจำท่านในฐานะมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขมร บางทีรอยยิ้มปริศนานั้นอาจจะเป็นคำตอบของทุกอย่าง ท่านอาจจะกำลังยิ้มเยาะกับความพยายามอันไร้สาระของมนุษย์ ที่คิดว่าจะสามารถทำลายความดีงามด้วยค้อนและสิวได้ หรือท่านอาจจะกำลังยิ้มด้วยความเมตตาให้กับความไม่รู้ของพวกเราทุกคน เรื่องราวของพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด สอนให้เรารู้ว่า อำนาจอาจจะสร้างอาณาจักรได้ แต่ความเมตตาสร้างตำนานที่ไม่มีวันตาย สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ